สาธุ ขอให้ข้าพเจ้าร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย นี่คือหนึ่งคำอธิษฐานยอดฮิตเลยนะคะ ที่ใครๆก็ต้องขอพร แล้วก็เป็นคำอวยพรยอดฮิตในเทศกาลต่างๆ จริงๆค่ะ แต่ที่น่าแปลกก็คือทุกคนมักจะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่พอสมัครประกันสุขภาพปุ๊บกลับรู้สึกว่าฉันต้องเคลม ฉันต้องได้เคลม นุ้ยเชื่อเลยค่ะว่ามีลูกค้าหลายคนนะคะ ที่กำลังคิดว่าฉันจ่ายค่าเบี้ยประกันสุขภาพไปแล้ว ยังไง1ปีฉันต้องได้นอนโรงพยาบาล ฉันต้องได้เคลม ปวดหัวปวดท้องเล็กน้อย ขอนอนโรงพยาบาลได้ไหมคะ อยากนอนโรงพยาบาล มาค่ะ วันนี้นุ้ยจะมาบอกถึงข้อดีของการที่เราไม่นอนโรงพยาบาลบ่อยๆ ค่ะ ข้อที่1เลยนะคะ คือสุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ ข้อที่2นะคะ ประกันสุขภาพของบริษัทกรุงไทยแอกซ่านะคะ ไม่เคลมติดต่อกัน 3 ปี มีส่วนลดให้ 10% ค่ะ ตัวอย่างเลยนะคะ ปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 ไม่มีการเคลมนะคะ ปีที่ 4 จะได้ส่วนลด 10% ค่ะ ปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 นะคะ ไม่มีการเคลมติดต่อกัน ปีที่ 5 ก็จะได้ส่วนลดต่อไป 10% ค่ะ ได้ทั้งส่วนลดและก็ไม่เสียประวัติด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ นุ้ยขอให้ลูกค้าทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ไม่เจ็บ ไม่ป่วยนะคะ ประกันมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แต่ไม่มีค่ะ